สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย วันนี้ขอเสนอเมนู ก้อยไข่มดแดงครับ นี่คืออาหาร อาหารหยังก็เอิ้น อาหารสุดยอดครับ
อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูงครับ ไข่มดแดงครับผม หากินยาก โลละ 350 บาทครับ นี่ผู้ช่วยกุ๊กครับ กำลังหั่นหอม หอมผักชีอยู่ครับ นี่กุ๊กใหญ่ครับ
ครับผม
ใหญ่ทั้งตัว
โอ้โห
อ้าว ผู้ช่วยกุ๊กมาอีกแล้วคนหนึ่งครับผม
มาแล้วครับ
โอ้ เท่เลยครับ
โอ้
ปวดฉี่บ่ยืน <laughs> ยืนเก่ง
ก้อยครับผม
นี่ครับ ได้มาสดๆครับ จากเขา เพิ่งลงจากเขามาครับพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวพี่ออส
ลงจากเขามา
อย่าดิ อย่า อย่า
ไปแง่เราบ่ได้ครับ ก็เลยแวะมาซื้ออยู่ตลาด
เล่นอย่าใส่น้ำปลานะพี่ เพราะว่าจะเพิ่งใส่น้ำปลานะ
โล 350 บาทครับพี่น้องครับ ผู้ช่วยกุ๊กครับ เชฟหวยราดครับผม
ใส่เยอะดิ ผงชูรสน่ะ
มิสเตอร์กำวัดที
ใส่อีก
โอ้ พอแล้ว
หนุ่มหวยราดครับ เดี๋ยวเถียงกัน เดี๋ยวเถียงกัน
เถียงกันย้อนผงชูรส
ครับ
ใส่หน่อยโพด โอ้ย
ข้าวคั่ว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หยังเนี่ยครับ
รอปอทีหลัง
พริกข้าวคั่วครับพี่น้องครับ
พริกข้าวคั่ว
นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่วเองครับผม หอม
ๆ หั่นสิ
โอ้โห โอ้โห
ผงชูรสใส่ไป ผงชูรสใส่ไป
บ่ใส่ครับ เทเอาครับ แล้วดีหั่น เออ คุณจะหั่น ผ่านี่ครับ
ถ่ายรูปคนไปปฏิบัติธรรมดิ
ผ่า
ผู้ช่วยกุ๊กหลายครับ สองคน
เถียงกัน
ขนาดว่าเฮ็ดแค่ก้อยไข่มดแดงมีผู้ช่วยสองคนครับพี่น้อง ขางัวอยู่ส่ำใด
ขางัวกับหมู่บ้านนี่ครับ เกณฑ์มาเลย เอา นิติพัฒน์
ฮะ
กุ๊กห้วยลาด
ทำสิ
ใส่มะนาวครับ มะนาวครับ มะนาวนี่ของเจ้าของหรือว่าซื้อเขามา
หน่วยซิลครับ
หน่วยซิล ลักเข้ามาอีกแล้วบ่ มีแต่แนวลักทั้งนั้นเลย บ่ลักกินบ่แซ่บครับ บีบมะนาวลงไปครับผม น้ำลายแตกเลยครับ ผงชูรสใส่ไป
อันนั้นใส่แล้ว ผงนัว
เออ บังไฟเลย ข้าวคั่วเยอะหน่อยครับ สีหอม หอมข้าวคั่ว
อยากให้มันหอมมากใส่นมแมว
ต้องคนเบาๆจักหน่อยครับเดี๋ยวไข่แตกครับผม
เออ
วิธีต้องคนเน้นเบาๆครับมือเบาๆครับ
ครับ เอาอีกแล้ว
โอ้ยหอมแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมข้าวคั่วหรือหอมนมแมว
<laughs> หอมข้าวคั่ว เชฟมีสูตรอิหยังบ่ครับพิเศษพิเศษ
ทำบนนั้นครับ
<laughs>
เคล็ดลับอยู่ที่ผงนัวครับ
มีเห็ดเราอ่ะ เอาชิมมันครับ <laughs> กูไปซิมไก่แท้ โอ้ยตายละ
น้ำปลา
เนี่ย
เชฟก็ย่านกล้อง
บกแสบเลย
ทำไม
ไม่รู้
เราหาว่า
เอาทำไมเป็นอะไร
เดี๋ยวใส่น้ำปลาก่อนครับ
เอาน้ำปลาจังไหมครับ
ใส่อีกใส่น้ำปลา
มีอันนั้นบ่
มันจืดมันจืด
มีไอ้
ปลา
ใส่พี่ไม้ยังน้อยนั่น โอ้โฆษณาเขาอีกแล้ว มันได้กินปลาแดกจังน้อยครับพี่น้องครับ ยอปลาแดกจังน้อย นี่ครับปลาแดกจังน้อยครับ
หมดนั่นแหละเกะทอนหมดเลย
โอเค
มันไม่สีเข้มครับลิ้นใส่ร้ายแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอเคครับ
คนคนก่อน คนเราซิมไหม
เขาสวยไหมครับ
คนเหนียวคุยบ้วย
เขาสวยเลยนี่
เขาสวยเขาแรงตัวนี้ หมอนั้นไปชิมมันก็ เค็มดิ
มันก็เข้มแล้ว
ช้อนมันใส่ปลาร้าแล้วนะ
พอดีแล้วครับเดี๋ยว
ใส่ไป เอาละครับใส่ผักลงไปครับพี่น้องครับ มาทางนี้ทางนี้
แก้ว เต็มหม้อไปเลย
เอาตักใส่ด้วยกันเนี่ยครับ
ตักใส่เอาผม อืม นี่ไงจานเนี่ย
เออในไงจาน
ตักให้ผมไม่กินข้าวนะครับ กินข้าวแล้วกลับบ้านได้นี่
อืม น่ายัง
เอากลับก็ได้นะตอนนี้ <laughs> กลับยังทันนะ
เนี่ย
อันนี้ของมันปะ
นี่ครับพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดครับ เชฟจากห้วยลาดครับ เนี่ยก็
กระเตยของมด
กระเตยกระมอด
กระเบงกระเบง
เอากระเบงวะ
กระเบงกระมอดครับพี่น้อง
กระเบงกระมอด
ผมไม่ใช่คอมเมนต์นะหัวหน้า
กัระเบงกระมอด
หัวหน้าผมไม่ใช่คอมเมนต์ เห็นไหมครับพี่น้อง
ตักมาหมดเลยหมดเลยทอน
เต็มเลยครับพี่น้องโอ้เสียบแห้ง
ไม่กับ
ซีมนะ
เขาเราไปตักมาไปในหุงได้เลย
นี่ครับ
เอาอยู่ไหนไม่มีเขาเลย
อยู่บ้านในนิ้ง
สุดยอดครับ
มีบ้านไปฝนกันเลย ได้เดี๋ยวไปตักมาเลยไป
สุดยอดครับพี่น้อง
นะ
เอาทำนี้กันครับผม